ตำรวจไทยชายชาญตำรวจไทยน้ำใจหาญกล้าตำรวจไทยบูชามั่นศรัทธารักชาติยิ่งใหญ่ตำรวจไทยดำรงเชิดชูธงไทย ทั้งวิญญาณกายใจยอมให้ยอมพลี พิทักษ์สุจริตมิคิดหลีกหนี ปกป้องทำความดีมิให้เสื่อมจม ยามร้อนจะเหมือนดังลมไทยน้ำใจหาญกล้าตำรวจไทยบูชามั่นศรัทธารักชาติยิ่งใหญ่ตำรวจไทยดำรงเชิดชูธงไทย ทั้งวิญญาณกายใจยอมให้ยอมพลี ตำรวจไทยชายชาญตำรวจไทยน้ำใจหาญกล้าตำรวจไทยบูชามั่นศรัทธารักชาติยิ่งใหญ่ตำรวจไทยดำรงเชิดชูธงไทย ทั้งวิญญาณกายใจยอมให้ยอมพลี พิทักษ์ชาติพิทักษ์รัฐรักชาติชาติด้วยชีวิตหากให้ความสุจริตมิคิดหลีกหนี ปกป้องทำความดีมิให้เสื่อมจม ยามร้อนจะเหมือนดังลมเป่า
ผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจนครบาลห้า ประธานในพิธีที่เคารพครับ การจัดโครงการฝากบ้านไว้กับเพื่อนบ้านในครั้งนี้สถานีตำรวจนครบาลบางโพงพางได้ดำเนินการตามนโยบายของกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยมีหลักการและแนวคิดจากการเจริญเติบโตเศรษฐกิจและสังคม ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
เรียนท่านนายกสมาคมหมู่บ้าน นครไทย สมาชิกหมู่บ้านนครไทย ท่านสกสขเขตยานนาวา คณะกรรมการกตตรสนบางโพงพาง เพื่อนข้าราชการตำรวจ ที่รักทุกท่านนะครับ บ้านไว้กับเพื่อนบ้าน นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับในอดีตที่ท่านในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย สังคมเรานะครับเพื่อนบ้านค่อนข้างใกล้ชิดกัน เราก็จะรู้จักกันนะครับในชุมชนหรือในหมู่บ้านของเราบ้านติดกันบ้านตรงข้ามก็จะรู้จักกัน แต่ในปัจจุบันนี้เนื่องจาก สภาพเศรษฐกิจก็ดี ความจำเป็นในการที่จะต้องออกไปประกอบอาชีพหรือการ
ศาสนามหากษัตริย์พิทักษ์รัฐประชาชาติด้วยชีวิตหากใครความทุจริตวิกฤตหลีกหนี ปกป้องทำความดีไม่ให้เสื่อมจม พิทักษ์ชาติศาสนามหากษัตริย์พิทักษ์รัฐประชาชาติด้วยชีวิตหากใครความทุจริตวิกฤตหลีกหนี ปกป้องทำความดีไม่ให้เสื่อมจม ยอมรับยอมทนยิ้มสู้คืนคม ยอมช้ำยอมตรงเพื่อปวงประชา
ว่าใครคือผู้ ต่อสู้ปกป้องพ้องไทย เฝ้า ระวังระไว คุ้มให้ หลับได้ฝันดีเพียงแสงดาวเป็นเพื่อน รู้ไหม ว่าใครคือผู้ พิทักษ์อยู่ ด้วยใจย้ำเตือนทำหน้าที่ของเพื่อนเป็นเหมือนเพื่อนตายของคุณ ยามที่คุณเคลือบแคลงหรือเพียงหวาดระแวงเคืองคุณ ใคร นั้นยังเจือจุน พิทักษ์คุณปกป้องคุณมิคลาย รู้ไหม ว่าใครคือผู้ พิทักษ์อยู่ ด้วยใจย้ำเตือนทำหน้าที่ของเพื่อนเป็นเหมือนเพื่อนตายของคุณ ยามที่คุณเคลือบแคลงหรือเพียงหวาดระแวงเคืองคุณ ใคร นั้นยังเจือจุน พิทักษ์คุ ปกป้องคุณมิคลาย